สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
ฟังนะลูก
เรา สุข
บทเพลงนี้เนี่ยพ่อธเนศทำในคืนเดียว แม่ตุ้มร้อง ทันทีที่เสร็จแม่ตุ้มร้องแผ่นร้อนๆใส่กระเป๋าคุณยายขึ้นเครื่องบิน เล่าให้ฟัง มันไม่ได้ง่ายเลย เพลงนี้เนี่ยทำขึ้นใน 24 ชั่วโมงก่อนคุณยายจะเดินทางไปนำภาวนากับคน50 ประเทศ 500 กว่าคนเกือบ 600 คนผู้หญิงที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของทุกศาสนา ทุกภาษา ทุกสีผิวในโลกนี้ ประหลาดมากเลย ทุกศาสนาและความเชื่อกลับเป็นหนึ่งเดียวกันได้เมื่อทุกคนกลับมามีความสุขเล็กๆในหัวใจ ที่จะทำให้คนอีกคนที่เป็น คนพิเศษสำหรับเราคือคนข้างหน้าเรา บทเพลงนี้เป็นเนื้อเพลงที่เด็กคนหนึ่ง เพิ่งออกเสียงได้แล้วเขาบอกแม่เขาวันที่แม่เขาขับรถและแม่กำลังอึดอัดใจ โดยจับมือที่หัวใจของเขาแล้วบอกแม่ ความสุขเล็กๆอยู่ในหัวใจของเขา ประโยคเดียวค่ะ ที่ลูกเตือนแม่ที่กำลังอึดอัด อยู่ด้วยความโกรธ ว่าแม่ความสุขเล็กๆอยู่ในหัวใจจับมือคนข้างหน้าเราแล้วนวดเขาเลยค่ะ ขอให้ทุกคนนวดคนข้างหน้าหนุ่มสาวที่มีพลังมากของเราจะดูแลน้องๆที่อยู่ในท้องของแม่
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน
จดจ่อจิตอยู่กับลมหายใจที่อ่อนโยน
ในใจฉัน
ขอบคุณมือที่อยู่ข้างหลังเราทุกมือ
ในใจฉัน
ที่กำลังบอกเราว่า
ฉัน
เขามีความสุขเล็กๆอยู่ในหัวใจของเขาน่ารักมากเลยคุณยายเห็นแล้วชื่นใจจริง
มีความสุขเล็กๆในใจฉัน I feel little happiness of my heart,
เราจะลดความเห็นแก่ตัวของเรา ดูแลคนข้างหน้าเรา
of my heart,
เคารพ คนที่อยู่ข้างหน้า เรา
of my heart.
เคารพผู้หญิงที่ อยู่ข้างหน้าเรา
I feel little happiness of my heart.
ขอบคุณความเสียสละของผู้หญิงที่เป็นแม่ทุกคน ไม่ใช่เฉพาะเมียของเราเท่านั้น ผู้หญิงที่กำลังทำงานหนักเพื่อโลกใบนี้ จะได้รับการขอบคุณจากพวกเราทุกคน ไม่ว่าเราจะอายุขนาดไหนก็ตาม เคารพหัวใจของเด็กน้อยที่อยู่ในครรภ์ของมารดา ด้วยการทำให้สังคมของเรามีความสุขที่สุด
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน ในใจฉัน ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน
เธอจงอ่อนโยน และมีความสุข ที่ทำให้คนข้างหน้าเป็นสุขได้บ้าง
I feel little happiness of my heart, of my heart, of my heart.
น่ารักมากเลยค่ะ
I feel little happiness of my heart.
คุณยายอยากจะบอกว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันคือโลกเลยนะลูก ทั้งศาลาเลยคือโลกของเรา
I feel little happiness of my heart,
โลกแห่งความสุข มือที่มีหัวใจแห่งความสุข
of my heart, of my heart.
เคารพคนที่อยู่ข้าง หน้า
I feel little happiness of my heart.
แล้วขอบคุณคน ที่อยู่ข้างหลังเรานะคะ รู้หรือเปล่าว่าไอ้เจ้าตัวน้อยในท้องเรามันได้ทำงานด้วยคุณแม่ แล้วมันเริ่มไม่ใช่แค่เราพ่อแม่ลูก มันหมายคือโลกนี้คือเราสังเกตหรือเปล่า น่ารักมากเลยนะ ทีนี้คุณยายอยากขอให้หลานที่อยู่ในท้องเนี่ยดูแลพี่ที่โตแล้วกำลังมีพลังเยอะหน่อยได้ไหม หันหลังกลับนวดเขาหน่อยค่ะ คุณแม่หันหลังกลับเลยค่ะ เอาหลานตัวเล็กนวดไอ้เจ้าตัวโตไอ้เจ้าตัวโตหันหลังกลับ หันหลังกลับเอาเบาะใส่ก้นหนูเอาเบาะใส่ก้นหนูลูกเอาเบาะใส่ก้นหนูซะก่อน ไม่งั้นคุณยายเดินไม่ได้อย่าเอาเบาะออกมาเป็นอย่างนี้เอาใส่ก้นเธอไว้ เอานะคะ คราวนี้จะกลับมาทางนี้ คนดีฟังให้ดีเอาเบาะใส่ก้นหนูไว้คุณยายจะได้เดินได้ลูก ดูของให้ดีค่ะ คราวนี้คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางโน้นนะลูก จะส่งพลังมาที่เรา คุณยายนะ เด็กๆถ้าไม่รู้นะ ไม่ว่าคุณยายจะดุเธอขนาดไหน แต่ในหัวใจของคุณยายไม่ฆ่าเธอ แล้วมันเป็นเมตตาที่จะต้องดูว่าขณะไหนจะเตือนอะไร คนดีฟังให้ดีชีวิตอยู่คนเดียวในโลกไม่ได้ เธอต้องลงทุนเรื่องเพื่อน อย่าแค่มีเพื่อนที่เราอยาก ทำอะไรแล้วเพื่อนมันตามใจเราแล้วบอกว่านั่นคือเพื่อนไอ้นั่นน่ะ มันเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนคุย หนูต้องลงทุนเรื่องเพื่อนโดยวิธีการที่จะมีชีวิตที่ทำให้คนข้างหน้าไม่เจ็บปวดเพราะเรา เมื่อใดที่หนูเริ่มลงทุนกับคนข้างหน้าโดยไม่ทำให้เขาเจ็บปวด หนูจะเริ่มมีเพื่อนอีกมิติหนึ่ง ฟังให้ดีนะคะเพื่อนมีค่ามากอย่างนี้ขอให้คุณแม่คุณพ่อข้างหลังแตะไหล่ลูกๆของเราที่อยู่ข้างหน้าทุกคนแตะมาเลยค่ะแตะมาถึงข้างหน้านี้เลย เอานะ คุณยายจะช่วยเก็บอันนี้ให้คุณยายหน่อย ค่ะเก็บออกไปก่อน คุณยายอยากให้มันเรียบร้อยอ่ะ คนดี โจทย์คือคนข้างหน้าเป็นคนพิเศษสำหรับเรา คำว่าพิเศษคือไม่ทำให้เขาเจ็บปวดเพราะเรา อย่าทำให้คนข้างหน้าเจ็บปวดเพราะเรานั่นคือการลงทุนเรื่องเพื่อน บทเพลงเดิม อ้อไม่เอา ตอนนี้พ่อแม่อยู่ข้างหลังกล่อมลูกน้อยชิดใกล้ไม่ให้ห่าง ลูกจงวางฤทัยไม่ต้องกลัว ค่ำคืนบนนภามืดมัวตะวันลับตาลูกยา แม่จะกล่อมเคลียงเจ้าอยู่นะบทเพลงนี้ดีกว่า คุณแม่กล่อมมาเลยค่ะ น้องพายนวดแม่ตุ้มมาเลยลูกมาถึงพี่ข้างหลังเลย เพลงนี้เป็นบทเพลงที่พ่อแม่จะใช้กล่อมลูกในงานจิตประภัสสรนะคะ ก่อนที่ลูกจะเกิดร้องเพลงนี้กับเขาทุกวัน เวลาที่ฟ้ามันมืดลูกก็จะกลัวมาก แต่เราจะบอกว่าไม่ต้องกลัว พ่อกับแม่จะกล่อมเคลียงเจ้าอยู่ น่ารักมากเลย
กล่อมลูกน้อยชิดใกล้
ฟังเพลงนี้ลูก ฟังเพลงนี้แล้วเหมือนแม่ร้องให้เราฟัง
ไม่ให้ห่าง ลูกจงวางฤทัยไม่ต้องกลัว ค่ำคืนบนนภามืดมัว ตะวันลับตา
เพลงดังอีกนิดนึงสิคะ
ลูกอย่า เจ้านอนแม่จะกล่อมคอยเจ้าหลับ
ตั้งใจจดจ่อจิตไว้กับลมหายใจ ลมหายใจคือเครื่องมือที่ทำให้กายเคลื่อนไหว
ไม่มีความรักใด ไหน
แล้วใจตั้งมั่น
จะเท่ากับแม่รักเจ้า
เธอกำลังฝึกเป็นอาสาสมัครของโลกนะคะ
นะ ลูกเติบโตให้แม่ชื่นเชย
ทำให้โลกมีสันติภาพ โดยการดูแลคนข้างหน้าเราอย่าให้เจ็บปวดเพราะเรา
สมดัง รักเจ้า เมื่อเยาว์
คุณพ่อคุณแม่
เจ้านอนแม่จะกล่อม
ส่งพลังผ่านมือของท่านมาถึงเด็กๆที่อยู่ข้างหน้านี้ด้วย
เคียงเจ้าอยู่
น่ารักมากเลย หายใจเข้าอย่างอ่อนโยน พ่อแม่อยู่ในตัวเราแล้วนะคะเด็กๆสมัยหนึ่งเราอยู่ในท้องแม่ เดี๋ยวนี้หนูเถียงแม่หนูก็ได้ แต่หนูอย่าลืมความรักที่แม่มีกับหนูนะลูก รับผิดชอบชีวิตของหนูให้ดี เพื่อที่จะทำให้แม่รู้ว่า หนูกำลังรักแม่หนูอย่างแท้จริงนะคะ
ไม่มีความรักใด
ไม่มีความ ใดไหนจะเท่า
ไหนจะ เท่าพ่อแม
พ่อแม่
่
รักเจ้า
รักเจ้านะลูกเอ๋
นะลูกเอ๋ย
ย
ลูกเติบโตให้พ่อชื่นเชยสมดัง รักเจ้า เมื่อเยาว์เจ้านอนพ่อจะกล่อม เคียงเจ้าอยู่
น่ารักมาก คลื่นของความไม่เบียดเบียนอยู่ตรงนี้เอง
ฝันดีนะลูก
เห็นชัดเจนว่าไม่ใช่เป็นคลื่นของความเอื้ออาทร แต่เป็นคลื่นที่มันมีความสุขที่ตระหนักรู้ที่จะไม่เบียดเบียนพนมมือขอบคุณคนข้างหลังเราเลยค่ะ และยังนั่งอยู่ในวงนี้ก่อนนะคะพนมมือขอบคุณไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนคนดีน่ารักมากเลย เอาละค่ะนั่งเป็นแถวอย่างนี้ไว้ก่อนนะลูก คุณยายขอขยับมาข้างหน้าอีกนิดนึง เมื่อกี้นี้เห็นอะไร สิ่งที่น่ารักมากเลย สิ่งที่น่ารักมากเลยก็คือว่า ถ้าคนหนึ่งคนขาดความรับผิดชอบต่อคนข้างหน้า เด็กๆคุณยายเห็นเธอชัดเจนเลยเธอไม่ได้ทำเหมือนกันทุกคน คุณยายจะประเมิน ถ้าคนหนึ่งคนไม่ใส่ใจกับตัวเองคนคนนั้นจะขาดการใส่ใจต่อคนข้างหน้าเด็กหนึ่งคนคุยกับคนอื่น นวดเนี่ยก็ทำ แต่ความใส่ใจในการนวดไม่มี มันดูเหมือนทำ แต่ว่ามันทำอย่างไม่มีชีวิตที่กายกับใจเป็นหนึ่งเดียวกัน สิ่งที่ทำนั้น มันเหมือนกับมีแต่ action เห็นเลยค่ะแล้วคลื่นเนี่ยนะคะมันถูกตัดตรงคนนั้นนะคะ นั้นการกลับสู่ปัจเจกเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ามองว่า มันกลับกลายเป็นการสร้างห่วงโซ่ของความรับผิดชอบในโลกใบนี้ แค่เรากลับมาที่ตัวเรา และปฏิบัติการอย่างมีความสุขที่จะทำให้คนข้างหน้าเป็นสุขแค่นี้ค่ะ ความสุขมันจะถูกต่อไปเป็นแถวเลย แค่เด็กหนึ่งคนนะคะไม่หยุดคุย แล้วมีพลังมากเลยค่ะ ที่จะทำให้การคุยมากกว่าหนึ่งแล้วเป็นสองเป็นสามมวลมันเกิดขึ้นตรงนั้นเลย นี่เป็นสิ่งที่เราตั้งข้อสังเกตนะคะถ้าถามว่าเขาทำดีไหม เราไม่บอกว่าเขาทำดีหรือทำไม่ดี แต่ถ้าถามว่าตรงนั้นเนี่ยมีอิทธิพลต่อชีวิตของเขาในอนาคตไหมมี ถามว่าเด็กอย่างนี้มาจากอะไรเหงา คุณแม่ฟังไว้นะ อย่างเงี้ยเขาเรียกเหงา เหงาจึงต้องเรียกร้องให้คนอื่นเห็นว่าฉันสำคัญ ถ้าไม่อยากให้ลูกเราเหงาคุยกับเขาตั้งแต่อยู่ในท้องมันกลับมาที่ต้นเหตุอีกแล้ว ถ้าไม่อยากให้ลูกของเราเหงา แล้วใช้ความเหงาของเขาเป็นมวลที่จะทำให้สังคม มันกระทบแล้วกระเทือน เห็นยังว่าการลงทุนในท้องเนี่ยมันไปถึงไหน มันไปถึงคนแก่เลยนะ หลวงพ่อปัญญานันทาพูดเรื่องแม่ในตอนที่อายุ94ทุกครั้งเนี่ย ท่านพูดแล้วท่านเป็นพระที่ แสดงทัศนะชัดเจนท่านยังน้ำตา หล่อออกมาแล้วเสียงตีบตันว่า แม่จริงๆเลย ที่ทำให้ท่านเป็นท่านอยู่ในทุกวันนี้ ฉะนั้นผู้หญิงที่เป็นแม่เนี่ยมันจึงยิ่งใหญ่มากไงคะ มันไม่ใช่แค่เลี้ยงลูกไงคะ มันไม่ใช่แค่เพียงให้กำเนิดชีวิตแต่มันคือผู้ที่บ่มเพาะสติปัญญา ของอีกหนึ่งชีวิตที่จะออกมาเป็นอนุสาวรีย์ แห่งความดีงามในโลกนี้ อย่าไปขุ่นมัวกับคนที่กำลังเหงาเชื่อคุณยาย จงตั้งใจที่อย่าทำให้ชีวิตเหงา อย่าเป็นคนที่มีท้องแล้วเหงา รักษาจิต ของเราให้รู้ตื่นและเบิกบานในทุกหน้าที่ในทุกบทเพลงที่เราใช้เนี่ยเราเพียงแต่ทำของยากให้ง่ายเท่านั้นแหละค่ะ ความตระหนักรู้อันหนึ่งที่คุณแม่จะต้องรู้และคุณพ่อต้องช่วยก็คือหนึ่ง อย่าให้ชีวิตแม้แต่ขณะเดียวที่กำลังมีอีกหนึ่งชีวิตอยู่ในท้องเนี่ย มีอนุสัยตามส่ง อนุสัยก็คือสิ่งเล็กๆที่มันถูกกดไปเรื่อยๆนึกออกไหมคะอนุอ่ะอนุแปลว่าเล็กๆน้อยๆอ่ะ อนุภรรยาอย่างเงี้ยรู้จักปะ ทีนี้อนุสัยคือนิสัยอ่ะนิสัยเล็กๆแต่ว่าเราจะไม่มีอนุภรรยาใช่ไหม ใช่ไหมคุณพ่อ อ้าวฟังคุณยายคุณพ่อ ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหม ใช่ ถามจริงๆผู้หญิงท้องเนี่ยกลัวสามีจะไปมีคนอื่นไหมคะ กลัวไหมคะ อะ ใจแข็งปากแข็ง ลองไม่กลับบ้านสัก3 วันสิ คิดเลยผู้หญิงจะคิดเลยไปไหนอะไรอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะเราต้องบอกถ้าคุณพ่อบอกว่าจะไม่มีคนอื่นให้คุณแม่มั่นใจพูดเลยไม่ต้องเก็บ อันนี้ต้องรีบพูดเลยแม่แม่ไว้ใจพ่อได้เลยนะ พ่อจะรู้จักวิธีการจัดการตัวเองในช่วงนี้อย่างดีแม่ไม่ต้องกังวลเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารก็ทำให้แม่เขารู้สึกว่าเขาได้รับการบอกจริงไหมคะ นะคะทีนี้อันหนึ่งที่อยากจะให้เด็กๆในโอกาสที่เขาได้มาเข้าค่ายเขาได้มีโอกาสที่จะได้อย่างน้อยเรียนรู้ว่าแม่รู้สึกอย่างไรกับเขา คุณแม่จะขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้สัก10 นาทีพูดเรื่องสำคัญก่อนที่จะปล่อยให้ออกไปรับประทานอาหารเพราะขณะนี้เนี่ย 11:02 น.เด็กๆทุกคนคุณยายขอโอกาสนิดนึงได้ไหมคะที่จะฟังด้วยได้ไหมลูก คุณยายอ่อนโยนมากเลยนะคะที่จะขอโอกาสเด็กๆที่จะทำงาน ตามโปรแกรมวันนี้เขาจะให้คุณยายพูดเรื่องทุนของชีวิตคือจิตที่ไม่ขุ่นมัว ถ้าถามว่า ชีวิตคืออะไร คุณพ่อคุณแม่คะ ถ้าเรารู้ว่าการปฏิบัติธรรมก็คือการปฏิบัติต่อชีวิตนะคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องรู้ว่าปฏิบัติต่ออะไรของชีวิต สิ่งที่ง่ายที่สุดที่เราจะบอกกับตัวเองว่าถ้าเราอยากจะมีลูกแล้วทำให้ลูกของเราแข็งแรงโดยการที่เราก็กำลังใช้โอกาส9 เดือนเนี่ยฝึกปฏิบัติกับลูกของเราคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องฝึกปฏิบัติต่อกายและใจของคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละการปฏิบัติธรรมไม่ได้หนีออกไปจากกายกับใจเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณพ่อกำลัง ส่งสัญญาณ ที่จะทำให้คุณแม่รับรู้ว่าสัญญาณนั้นเนี่ยมันกำลังบอกว่าคุณพ่อสุขทุกข์อะไร อันนี้พูดกับคุณแม่ก่อนนะในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงด้วยกัน อย่าเป็นคนเอาเรื่องกับสิ่งเล็กน้อยเช่น ถ้าเราเห็นคุณพ่อวันนี้ตึงตึง ตึงตึง คำว่าตึงตึงอาจจะ ไม่ค่อยพูดค่อยจาหรือว่าอาจจะวางกระเป๋า แรงหรืออาจจะเหมือนกับไม่สบตาไม่มองหน้าปิดประตูดังประมาณนี้นะคะคือส่งสัญญาณ แม่อยากจะเตือน เด็กๆถ้าเห็นเพื่อนเราส่งสัญญาณอย่างนี้นะคุณยายอยากเตือน อย่าคิดว่า ทำไมเขาทำกับฉัน กรุณาคิดให้ถูกต้องว่า เรื่องนี้ไม่มีฉัน เรื่องนี้ไม่มีฉัน อย่าเอาตัวเองเหมือนเป้าธนู ออกไปรองรับลูกธนู แต่จงคิดในฐานะของเพื่อนร่วมทุกข์เพื่อรักษาจิตของเราไม่ให้ขุ่นมัวว่า พ่อกำลังส่งสัญญาณให้แม่รับรู้ว่า พ่อกำลังอึดอัดอะไร พ่อกำลังอึดอัดและสิ่งที่พ่อกำลังอึดอัดนี้ถ้าแม่ในฐานะของผู้หญิงที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ แม่ควรทำอย่างไร จริงไหม ถ้าเราเห็นเขาปิดประตูดังแล้วเราก็รู้สึกว่าเขากระทำต่อเรา เรากำลังทุกข์เพราะการปรุงแต่งที่ผิดของเรา นี่คือการไม่รักษาทุนของชีวิต คำว่าทุนของชีวิตคือจิตที่ไม่ขุ่นมัวคือต้องคิดให้เป็นกับสิ่งที่เกิดขึ้นคราวนี้มาทางฝ่ายคุณพ่อคุณพ่อฟังนิดคนที่ท้องเนี่ยนะคะ เมื่อกี้เราสัมภาษณ์ 2-3 คน 1 กลัว 2 มันมีความอึดอัดทางกายมากจริงไหมคะ กลัวว่าลูกจะไม่สมบูรณ์กลัวว่าจะคลอดอย่างไรกลัวว่ามันจะเจ็บหรือเปล่าสารพัดกลัวล่ะค่ะ โดยเฉพาะกลัวว่าลูกจะไม่สมบูรณ์เนี่ยเป็นความน่าเห็นใจมากเพราะฉะนั้นเวลาใดก็ตามที่แม่เขาส่งสัญญาณคราวนี้คุณพ่อต้องดูเป็นเมื่อกี้คุณยายเอาคุณแม่ก่อนเพื่อจะให้เห็นว่าไม่ได้เข้าข้างนะ สมมุติ คุณพ่อคนไหนจะบอกว่าเวลาคุณแม่ท้องแล้วอึดอัดอะไรที่คุณพ่อ ทนไม่ค่อยได้อะไรคะ อะไรคะพ่อธเนศ อะไรคะหันไปดูซิแบบ แม่เขาเป็นแล้วพ่อทนไม่ค่อยได้มีไหมคะ คุณพ่อคะคุณพ่อพูดหน่อยคุณยายจะได้รู้ ทนไม่ค่อยได้เนี่ยไม่ใช่หมายถึงเก็บกดนะมันรู้สึกอึดอัดทันทีแต่ต้องเก็บกดอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง รู้สึกอึดอัดทันทีถ้าภรรยาของเราทำปฏิกิริยานี้แล้วเราอึดอัดทันทีอะไรคะคุณพ่อคะมีไหมคะ คุณพ่อมีไหมลูก ไม่มี แสนดีอ่ะอาจารย์จากคนดี ช้า น่าสนใจ มันไม่ใช่เป็นความเร็วนะอึดอัดกับกลายเป็นความช้าภรรยาเราช้าลงพ่ออึดอัด คุณพ่อรู้ไหมคะว่าภรรยาช้าเพราะอะไร การช้าของภรรยา ผู้ชายรู้ไหมคะว่าช้าเพราะอะไร พ่อทราบไหมถามจริง มันเป็นโครงสร้างของการดูแลความปลอดภัยของอีกชีวิตหรือเปล่าคะ การที่อีกหนึ่งชีวิตได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้ที่จะให้กำเนิดชีวิตเนี่ยให้สังเกตว่าธรรมชาติมันให้ ความไว้วางใจกับเพศชายหรือเพศหญิงคะ คุณพ่อธรรมชาติไว้วางใจให้ผู้หญิงหรือผู้ชายตั้งครรภ์ให้ผู้หญิงเพราะอะไรคะ เพราะผู้หญิงมีความอดทน มากกว่า ที่จะให้ความปลอดภัยกับอีกหนึ่งชีวิตมากกว่าผู้ชายนะคะ ความอดทนนะคะ ความอดทนของผู้หญิงธรรมชาติไว้ใจมากกว่าความอดทนของผู้ชายที่จะให้กำเนิดชีวิตนะ เพราะฉะนั้นการช้าของแม่เนี่ยมาจากกระบวนการของธรรมชาติหรือเปล่าที่อยากจะโปรเทคอีกหนึ่งชีวิตให้ปลอดภัย เพราะฉะนั้นถ้าสัญญาณแห่งการช้าของแม่ทำให้พ่อรู้ว่าแม่กำลังส่งสัญญาณว่าแม่กำลังทุกข์อะไร พ่อควรจะปรับท่าที ที่จะเข้าใจความช้าหรือ อึดอัดกับความช้า อันนี้คุณแม่ตั้งคำถามเฉยๆอันไหนคะ ปรับท่าทีหรือปล่อยให้ตัวเองอึดอัด ถ้าคุณพ่ออึดอัดแสดงว่าคุณพ่อไม่รักษาทุนของชีวิตและปล่อยให้จิตขุ่นมัว ฟังให้ดีก่อนนะคะ ถ้าแม่อึดอัดเพราะพ่อส่งสัญญาณแห่งความทุกข์แม่ไม่รักษาทุนของชีวิตถ้าพ่ออึดอัดพ่อแม่ส่งสัญญาณแห่งความทุกข์พ่อไม่รักษาทุนของชีวิตเรากำลังพูดเรื่องทุนของชีวิตคือจิตที่ไม่ขุ่นมัวเพราะเมื่อใดที่คุณพ่ออึดอัดคุณพ่อจะมีปฏิกิริยาออกไปที่ทำให้คุณแม่ เสียใจก็ได้จริงไหมคะเช่นแค่เพียงประโยคเดียวเท่านั้นแหละค่ะ ทำไมคุณช้าจัง ถามว่าทำไมคุณช้าจังเนี่ยผู้หญิงฟังแล้วรู้สึกไงคะ ทำไมคุณไม่เข้าใจฉันเลย มันก็จะกลายเป็นครอบครัวทำไมคุณทำไมคุณ เมื่อใดที่ครอบครัวทำไมคุณมันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ คุณไหมคะ คุณ ทุนของชีวิตต้องรักษาไว้เวลาการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างนี้เลยนะคะถ้าเกิดคำถามว่าทำไมคุณเอาเลยนะคะเด็กๆถ้าเกิดคำถามว่าทำไมเพื่อนถึงเป็นอย่างนั้น ทำไมแม่ถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมคนนั้นทำไมคนนี้ถึงเป็นอย่างไม่เป็นดั่งใจเรา คำว่าทำไมเนี่ยเกิดขึ้นจากอาการของจิตที่มีอคติและเพ่งโทษ อันตรายมากเลยอันนี้ ทำลายทุนของชีวิตเลย เราอาจจะไม่ได้บอกว่าเราคิดไม่ดีแต่คำว่าทำไมคุณ มันมีมาจากพื้นจิตที่ไม่ดำริชอบซึ่งเราเรียกว่า อคติ ทุนของชีวิต จะถูกทำลายทันทีเมื่อมีอคติปัญญาในอริยมรรคสอนเรื่องนี้เลยค่ะ จงมีดำริอยู่เสมอว่า จะไม่มีความคิดที่มีอคติ เพราะมีทิฏฐิที่ตั้งไว้ชอบว่า ฉันไม่เกิดมาเพื่อความทุกข์ ทิฏฐิที่ตั้งไว้ชอบว่าฉันจะเกิดมาเพื่อจะมีชีวิตที่ไม่ทุกข์เนี่ยต้องมีดำริชอบที่เป็นปัญญาตัวที่สองคือไม่ดำริที่จะเบียดเบียน ในสองอันเนี้ยในฝ่ายของปัญญาเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นได้มากเท่าไหร่ ฝ่ายศีลและ สมาธิไม่ยากอย่าตั้งครรภ์อย่างแค่หวังว่าจะมีสมาธิ แต่จงตั้งครรภ์ด้วยมีความปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ไม่ทุกข์เพราะคิดผิด นี่เป็นปัญญาทุนของชีวิตจะปลอดภัยต่อเมื่อมีปัญญาเป็นดังสารถีแม่จะไม่พูดเรื่องนี้ทั้งหมดทีเดียวให้เป็นการเลคเชอร์แต่แม่จะตั้งข้อสังเกตว่ากลับบ้านวันนี้อะไรก็ตามเช่นแม่ตุ้มบอกทำไมพ่อออสกลับมาดูว่าจิตเป็นอย่างไร อันนี้ยกได้เพราะเราสนิทกันเนาะ ถ้าเผื่อพ่อธเนศบอกว่าทำไมพาย ทำไมพายสมมติทำไมพายเดินออกไป ให้ดูจิตของคนที่พูดว่าทำไม ว่าขณะนั้นเนี่ยทรงไว้ซึ่งความเป็นปกติหรือเปล่า เพราะเราอยากให้พายอยู่กับเราและสงบ เราจึงมีความรู้สึกว่าพายกำลังไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น เราสูญเสียความสงบ เหมือนแม่ต้องคอยคุมจิตว่าทำไมเด็กๆถึงเป็นอย่างนี้ถ้าแม่เห็นว่าจิตของแม่ขุ่นมัวแม่จะหันไปมองเขา แล้วถามหาว่าทำไมเขาขุ่นมัวเพื่อให้ตัวเองตกนรกเพื่ออะไร คนที่ตกนรกจะช่วยให้คนอื่นไม่ตกนรกได้อย่างไร แม่จะไม่หันไปบอกเขาว่าทำไมเธอเป็นอย่างนี้แต่แม่จะเปิดหรือว่าเปิดเผยความทุกข์ของแม่ว่าคุณยายรู้สึกตัดสินใจผิดหรือเปล่าไม่รู้นะเด็กๆที่ทำให้เด็กๆต้องมาอยู่ในสิ่งที่คุณยายก็อยากให้เด็กๆเป็นอุปกรณ์ของคุณยายที่จะช่วยให้น้องๆเกิดมาอีกหนึ่งเจเนอเรชันที่มีโอกาสมากกว่าพวกเรา พอเราเปิดเผยอย่างนี้เขาก็ฟัง เห็นไหมคะ นี่เรียกว่าเงียบที่สุดแล้วนะคะ อย่างนี้คุณยายต้องให้รางวัลแล้วเดี๋ยวคืนนี้พอคุณแม่กลับแล้วเนี่ยคุณยายต้องมีปาร์ตี้ให้เขาเลยนะคะ นี่จริงเลยค่ะนี่พูดให้เห็นเลยค่ะว่าคืนนี้คุณยายต้องมีปาร์ตี้ต้องทำธรรมะปาร์ตี้ให้เขาเลยล่ะค่ะ เพราะไม่รู้จะขอบคุณเขายังไงนะคะคุณยายก็ต้องเอาพี่ๆอาสาสมัครมาทำปาร์ตี้กับหลานๆเพราะฉะนั้นอันเนี้ย สิ่งที่คุณยายจะเตือนก่อนกินข้าววันนี้อย่ามี question mark กับพฤติกรรมของคนที่อยู่รายรอบตัวเราโดยไม่รักษาทุนของชีวิตอันนี้สำคัญนะ คุณมีคำถามได้ ถ้าทุนของชีวิตคือจิตที่ไม่ขุ่นมัวคุณมี question mark ได้แต่ถ้าคุณขุ่นมัวคุณมี question mark ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะคุณจะขาดทุน เช่นถ้าคุณพ่อบอกว่า ทำไมแม่ถึงช้าจัง โดยที่ พ่อไม่ขุ่นมัว เสียงของพ่อก็จะบอกว่าแม่ที่ช้าเนี่ยพ่อช่วยอะไรได้ปะ มันก็ช้าอยู่อะถูกไหมคะแต่แทนที่แม่จะถูกถามว่าทำไมถึงช้าพ่อจะเปลี่ยนไปเลยว่าแม่พ่อจะช่วยแม่ทำอะไรได้หรือเปล่ามันถึงจะเร็วขึ้น อย่างนี้พอเข้าใจใช่ไหมคะถ้าอย่างเงี้ยรักษาทุนของชีวิตอย่างนี้เข้าใจในพีเรียดนี้ไหมว่าทุนของชีวิตคือจิตที่ไม่ขุ่นมัวมันเริ่มต้นจากการคิดอย่างไร ทีนี้เดี๋ยววันนี้ไปกินข้าวเอาละนะคะคุณยายก็มีวันนี้นะเรามีการทำสมุดบันทึก การทำสมุดบันทึกเพื่อลูกเนี่ยนะคะไม่ต้องรอลูกเกิดแล้วค่อยบันทึก เดี๋ยววันนี้เนี่ยค่ะคุณดาวรักษิตาจะมาช่วยแนะนำสิ่งที่น่าสนใจมากและที่คุณยายฟังเมื่อคราวที่แล้วที่เขาคุยกันก็คือว่า เขาบันทึกความรู้สึกตั้งแต่ลูกอยู่ในท้อง โอ้โหเชื่อไหมตอนที่แม่ค้นหาบันทึกของคุณแม่เองนะมันมีค่ากับชีวิตมากเลยแล้วมันยิ่งมีค่ามากเมื่อเรายิ่งกำลังทำงานเพื่อสังคมอ่ะ เราอยากรู้จังเลยว่าแม่วางท่าทียังไงตอนที่เราอยู่ในท้องอ่ะ แต่มันไม่มีอ่ะ มันไม่มี เพราะฉะนั้นทำได้ทำให้ลูกเถอะบันทึกความรู้สึกของเราตอนที่ลูกดิ้นครั้งแรกตอนที่ลูกเคยทุ้งท้องครั้งแรกตอนที่ลูกแบบกำลังปรับหัว แล้วเขียนให้ลูกโดยที่ไม่ต้องให้เขาเหมือนกับว่าต้องมารู้ตอนนี้แต่เหมือนกับว่าวันหนึ่งที่เขาอ่านเขาจะเข้าใจแล้วบางทีเราอ่านเราจะเข้าใจพ่อเขียนหน้าแม่เขียนหน้าหนึ่งคราวที่แล้วคุณดาวเขาบอกว่าพ่อเป็นวิศวะเขียนทุกอย่างเป็นโปรเซสของวิศวะหมดเลยส่วนแม่เป็นนักเขียนนิทานก็โอ้โหหวานแหววเชียวดวงดาวของเธอเนี่ยหล่นติดหัวลูกทุกวันนะคะมันเป็นสองคนแล้วลูกก็อ่านพ่ออย่างแม่อย่างถ้าอย่างของแม่ตุ้มกับพ่อธเนศเนี่ยคงพูดภาษาดนตรีเลยวันนี้พ่อทำเพลงนี้ให้ลูกวันนี้แม่ร้องเพลงนี้ให้ลูกมันคงเป็นอย่างนั้นนะคะ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ